สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยกสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับพี่น้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อยเพิ่นก็เป็นคนช่องเมฆค่ะอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะค่ะมื้อนี้สาวหนิงก็มีโอกาสได้ไปติดตามตัวเลขความฝันกับเพิ่นอีกรอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพระเนาะค่ะ พระแต่ว่า จาก เครื่องแอวขึ้นมาเทิงหัวนี่ทั้งเทิงนี่ เป็นคนเนาะค่ะ แต่ว่าเครื่องล่างจากเครื่องแอวลงไปทางล่างนี่ เป็นพญานาคเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกเพิ่นว่าค่ะ ค่ะเดี๋ยวเลขสิเป็นตัวใด ก็ถาไปฟังนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็ในความฝันนั่น ก็ฝันต่อกันอีกค่ะ ว่าในระหว่างที่เบิ่งพระ ที่ว่าพระแปลกนี่ก็มีผู้หญิงกับผู้ชายผัวเมีย ย่างอุ้มลูกน้อยมาผิดกันมาเนาะค่ะเนาะผิดกันเถียงกันมาว่าสิเอาลูกไปทิ่มค่ะ ลูกมันเป็นเด็กน้อยน่ะเป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะอุ้มมา แล้วเพิ่นก็เลยว่า เอาไปทิ่มเฮ็ดหยังเพิ่นว่าขอซะเพิ่นว่าเนาะขอเด็กน้อยซะเพิ่นว่าเพิ่นก็ขอเด็กน้อย ขอมาเพิ่นพาไปเปิดเบิ่งหน้าเด็กน้อยบัดนี้ ไปเปิดเบื้องหน้าเด็กน้อยหน้าเด็กน้อยพาหน้าเปื่อยเป็นหน้าผีเนาะค่ะเนาะบ่แม่นหน้าคนเนาะค่ะรูปร่างเป็นคนเป็นเด็กน้อยแต่หน้านี่เป็นหน้าผีเนาะค่ะเนาะค่ะเลขสิเป็นโตใด ก็บ่พลาดเนาะค่ะเนาะบ่พลาดค่ะสิพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังจากปากของพี่น้อยเองเนาะค่ะเนาะว่าเลขสิเป็นตัวใดเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับพี่น้อยครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นจังไดครับเรื่องราว
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันว่า อันส่วนบนนี่สิเป็นผู้หญิงอะนะส่วนหลังสิเป็นพญานาค
ว้ายเจ้าของเองนี่บ่ครับ
จ้าบ่อันฝันเห็นพระนั่น
<laughs> ครับโอ้นึกว่าแต่เจ้าของเอง
บ่
พระ
พระฝันเห็นเพิ่นวันซะ
ครับ
บัดนี้ เขาก็เลยว่าเอ้ามีบัดนี้ผู้หญิงสองคนผัวกับเมียวันซะ
ครับ
ผู้หญิงย่างมาอุ้มลูกมาพอมันก็พีดกัน ว่าสิเอาลูกนั่นไปทิม
ครับ
เด็กน้อยน่ะพอเป็นเด็กน้อยผู้หญิง
ครับ
มาตานี่ข่อยได้ว่าสิเอาไปทิมเฮ็ดหยังเอามาให้ข่อยข่อยขอข่อยอยากได้ข่อยว่า
ครับผม
คันเด็กน้อยผู้หญิงนี่ข่อยอยากได้อยู่ข่อยว่า
ครับ
ถ้าผู้ชายนี่ข่อยบ่เอาข่อยว่า
ครับ
มาตานี่เราก็เลยเอาให้ ไปเปิดเบิ่งหน้าหน้าเปื่อยคือหน้าผีนี่พ่ะ
เด็กน้อยนั่น
เด็กน้อยนั่น
อุ้ย
หน้าเปื่อย
ครับ
ข่อยก็ไหลเมื่อคืนนี่ <laughs> ไหลเลย
ไหลเลย
บัดนี้เด็กน้อยนั่นสิเป็นหนึ่งอยู่บ่ผู้หญิงก็เป็นสี่บ่ข่อยว่า
ครับ
จ้า
เด็กน้อยเป็นหนึ่งผู้หญิงเป็นสี่ครับ
จ้า ก็ อีกสองคนนั่นผู้เมียกับผัวนั่น
เมียกับผัว
เป็น แม่น
เป็นตัวไหนล่ะครับพี่น้อย เอ๊ะ
ผู้หญิงนี่ก็ สี่40 50น่ะแล้วผู้เด็กน้อยผีแม่นบ่ล่ะมันก็ตายก็40 50เลยติ
อืม ครับอันเดี๋ยวบะครับบาดนี้อัน
แม่นบ่ล่ะ
พระนี่ส่วนตัวนี่เป็นพระส่วนหางนี่จะ
เป็นคือจังพญานาค
อืมส่วนหัวนี่เป็นตัวพระ ส่วนแบบลำตัวนี่เป็นยาวคือพญานาคนี่
แม่นเครื่องส่วนนี่ส่วนนี่ส่วนบนนี่เป็นคือจังพระแต่ว่าหากเป็นผู้หญิง
โอ้ ครับครับ ครับ
พระนะวันซารูปร่างหน้าตาคล้ายๆผู้หญิงแต่ว่าหากเป็นพระ
อื มครับครับ เพิ่น
องค์สีดำ
องค์สีดำ
แม่น
เพิ่นได้มาบอกเลขบ่ล่ะครับบาดนี้
คิดว่าเพิ่นจักสิมาบอกมาหยังบ่ฮู้ล่ะแต่ว่า บัดนี้อีกคราวหนึ่งก็มีผัวกับเมียนั่นอุ้มลูกมาแต่หนูก็บ่ทันได้หนีจากดอกอันหม้องพระนั่น
ครับ
ก็ยังเบิ่งอยู่วันซะเบิ่งรูปร่างของพระนั่น
ครับ ครับ
ก็เลยผัวกับเมียน่ะมันจะเอาเด็กน้อยไปถิมตาเนี่ยหนูเลยว่า ขอไว้ซะเด็กน้อยผู้หญิงอยากได้
ครับ
ไปเปิดเบิ่งหน้าพนาเปื่อยเละออกคือผีนี่ห่วย
โอ้ครับผม
เพราะว่าเด็กน้อยมันก็
หนึ่ง
เป็นหนึ่งบัดผีก็ต้องเป็นศูนย์แม่นบ่ล่ะก็40
ครับ
50เด้อ0 1 0กันไปจังซี่นะ
อ๋อครับผมมักชื่นชอบเลขชุดนี้เนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
แต่อันพญานาค
หลักๆนี่มัก40 50น่ะล่ะ
หลักๆ40 50
จ้า กับ 01นี่ก็มักอยู่แต่ว่าเด็กน้อยผู้หญิงนี่มันสิ
ครับผม 01
คิดว่ามันสิเป็นน้ำสี่ก็14บ่
4 14
14
ครับอันผัวกับเมียสองคนก็เป็นสองแล้วเนาะ
จ้า
214บ่เนาะ
214บ่จ้า
ครับผม 214แล้วก็คันถามมันตัดเลนก็แปลเป็นอีกอย่างหนึ่งก็40กับ50
จ้า จ้า หลักๆนี่มักแต่ละ40 50นี่
ครับ พญานาค
พญานาคนี่
กับพระนี่ พระนี่ก็เจ็ด พระเก้าครับพระเก้าก็ได้เจ็ดก็ได้
ผ่าน <laughs> แต่ว่าส่วนบนนี่สิเป็นพระนะส่วนล่างสิเป็นคล้ายๆพญานาค
แต่คันพระ
เพราะว่าเราไปลูบไปค้ำเพิ่นอยู่
ครับ แต่คันพระนี่ผู้ลางคนเพิ่นจะว่าแปลเป็นเจ็ดเลยครับ
ไปลูบ จ้า
พญานาคส่วนนี่เป็นเก้าเอา เจ็ดเก้าก็ได้เนาะตัวนี้เนาะ
เจ็ดเก้าจ้า
อืมครับผม ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับพี่น้อยของเฮาลองเบิ่งครับ
จ้า ค่ะ
ติดตามไปฝาก FC แบบด่วนครับฝันต่องวดงวดที่ผ่านมากันก็โอ้ผิดพลาดนิดเดียวก็ขอโทษขออภัยครับท่านผู้ชมเนาะผู้เฒ่าเอาแหวนมาให้ก็บ่เป็นหยังครับงวดนี้16สิงหาคมพศ2566เนาะครับเนาะ แก้มือครับพี่น้อยของเฮาครับฝนตกพอดีครับท่านผู้ชมเนาะฝนก็ตกบรรยากาศดีอีสานบ้านเฮาครับ
ค่ะ โอ้บรรยากาศสดชื่นได้
มีอิหยังเพิ่มเติมอีกครับพี่น้อย
ทำนี้แล้ว
มีอีกบ่ครับ
บ่มีหรอกค่ะมีแต่ซ้ำ
บ่มีมีซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ยครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพี่น้อยขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็มาสรุปตัวเลขความฝันของพี่น้อยเนาะค่ะเนาะ เลข3ตัวเพิ่นค่ะ214 214เลข2ตัวเพิ่นค่ะ79 79 40 40 50 50 01 01งวดวันที่16สิงหาคม2566ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เขามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภ เฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ